อำเภอตะพานหิน มีกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวทั้งหมด 4 แปลง โดยมีตำบลทับหมัน คลองคูณ ห้วยเกต และงิ้วลาย เกษตรอำเภอตะพานหิน มีการประชุมชี้แจงขั้นตอนโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดให้กับทางกลุ่มแปลงใหญ่ ปัจจุบันเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ 2 แปลง ที่ขอเสนองบประมาณโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด คือกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 5 ตำบลทับหมัน และกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 1 ตำบลคลองคูณ โดยได้มีการจัดเวทีทบทวนรายละเอียดกิจกรรมในโครงการ พร้อมจัดทำแผนการดำเนินงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณให้สอดคล้องกับโครงการ ในวันที่ 19 และ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ตำบลทับหมันและคลองคูณ เพื่อเตรียมพร้อมเสนอโครงการที่จะปรับปรุง ต่อคณะกรรมการบริหารโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาดระดับอำเภอ พิจารณาให้ความเห็นชอบ ในวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2564 โดยมีนายอำเภอตะพานหินเป็นประธานกรรมการบริหารโครงการในการพิจารณา โดยมีมติที่ประชุมเห็นชอบ ในวันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2564 กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลทับหมันและคลองคูณ เข้าร่วมการเสนอโครงการต่อคณะกรรมการบริหารโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาดในระดับจังหวัด เพื่อพิจารณาอนุมัติ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการ มีมติที่ประชุมพิจารณาให้การอนุมัติ ในวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2564 กลุ่มแปลงใหญ่ข้าว ตำบลทับหมันและตำบลคลองคูณ เข้าร่วมการจัดทำบันทึกข้อตกลงกับหน่วยงานที่เป็นเจ้าของสินค้าแปลงใหญ่ในพื้นที่ ณ สำนักงานศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตร ในวันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2564 กลุ่มแปลงใหญ่ได้รับการชี้แจงการจัดทำบัญชี และขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง จากหน่วยงานตรวจบัญชีสหกรณ์พิจิตร ณ สำนักงานเกษตรอำเภอตะพานหิน หลังจากกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งสองกลุ่มได้รับการอนุมัติงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้ดำเนินงานตามรายละเอียดขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างตามแผนการดำเนินงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณของโครงการแต่ละกลุ่มแปลงใหญ่เป็นที่เรียบร้อย